P A K R A โอเค พอแล้ว สวัสดีค่ะนี่คือรีวิวสนามเด็กเล่น
คาเฟ่ไม่เหรอลูก
คาเฟ่ครับ
คาเฟ่ที่มีเพกาวป่ะลูก
ใช่ครับ
ฮะ
เราจะไปเล่นค่ะ
ไหนน้องคินจะให้ดูอันไหนนำเสนออันไหนครับ อันนี้อะไรคินอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ที่นั่ง
นั่งยังไงอ่ะทำไงอ่ะทำให้ดูหน่อย
มานั่งแบบนี้
นั่งยังไง นั่งยังไงทำให้ดูหน่อยนั่งไปเลย
นั่งแบบนี้ไปเลย
แล้วไงต่อ
เสร็จแล้ว
เอ้า
ก็ไปดู
เสร็จแล้วเหรอแล้วเนี่ยคินตอนนี้อันนี้ทำไงให้ดูหน่อย
อันไหน
อันเนี้ยกลมๆเนี่ย
กลมๆ
อ่าฮะ กลมๆนี่ทำไงลูก อ๋อเล่นเป็นชิงช้าเหรอครับ ทำยังไงนะทำให้ดูสิ อ๋อโยกอย่างนี้เหรอ แล้วเนี้ยคินอันเนี้ยเล่นไง
ไม่จริง
อ๋อเล่นไงเหรอ แล้วเนี่ย
เอานี่มันเล็ก
ฮะ อ๋อต้องเล่นอย่างนี้เหรออ่ะอันไหนต่อนำเสนอให้ดูหน่อยอ่ะ อ๋อ อันนี้อะไรที่นั่งพระจันทร์เหรอลูก ไว้ถ่ายรูปใช่ป่ะ
ไปตรงนี้กัน
โอเคมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อมีบ่อทรายด้วยเหรอ ฮะมีบ่อทรายด้วยเหรอลูก ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
สกปรกเปล่า หืม นี่แล้วก็นี่ บ่อทราย งานประจนภัยของเด็กนี่ครับ
เมื่อยจังเลย
นี่
เมื่อยขอนั่ง
น้องคินขึ้นไปสไลเดอร์ข้างบนนี้ให้ดูหน่อยได้ปะ
ไม่ได้
ได้ไหมครับ
ไม่ได้แบบเล่นไฟ
ผจญภัยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ขึ้นไปผจญภัยข้างบนเหรอไม่เดินผ่านนี้เหรอ ไม่เดินให้ป้าดูหน่อยเหรอฮะ ว้าสไลเดอร์โชว์เหรอลูก ไหนสไลเดอร์ลงมาเลย สไลเดอร์ลงมาสิ แมว <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมไม่นั่งสไลเดอร์ลงมาดีๆอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
มันร้อนเกินไป
นี่ไม่เล่นชิงช้าดูหน่อย ชิงช้าตรงเนี้ย เนี่ยคิน เล่นชิงช้าให้ดูหน่อยสิ เนี่ยเล่นยังไงคินอันนี้เล่นไงโชว์ให้ป๊าดูหน่อย
ไม่เอา เล็กเลย
อะไรอ่ะ งั้นอย่างนี้ได้ไหม ฝากปิดคลิปให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะพูดสิ
ฝากติดคลิปให้หน่อยครับ
ฝากกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดไฟให้กินนะคะ
อ่ะพูดใหม่พูดดังๆ
กดไลค์กดแชร์กดไฟ ให้น้องกินนะครับ
สวัสดีครับพูดก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องคินทำอะไร เล่นเหรอ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเล่นยังไงอะ ว้าว ว้าวหนูโดดสูงจังเลย ว้าวเก่งจังเลยลูกอู้อู้ อู้ ดึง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 เลยเหรอ สุดยอด สุดยอดเลยลูก ไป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 
กดหยุดลงนะ